มีรองเท้า สองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้น
อีติมตานี่
รองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยแค่เลยก่อนนี้ แปลกใจ อะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมีหัวใจเปลือโจ
ไอ้ไรครับ บาจุน ห่อได้ได้แนว เสียงดีนู่นเลยเออ ร้องดีปณีจะรุบว่า
บวช มึงเชื่อจะบวชว่าอย่าเป็นเลยนักร้อง พี่นุ้ยนี่เงินเยอะพี่นุ้ยเอามาจากไหน
อ๋อเด็กวัดละกู เด็กวัดพี่เลยตื้อใบพัน
ไม่ใช่กูโยวัดพระกริมหรอกกูโยกับพระสุเทพ
นู่น
ไม่รวยปลื้อ มึงไปแล่ตาพระสุเทพเพิ่งบวชก็จริงแต่ไปแล่ตาวัดต้นหมวกวังนี้คนเต็มทุกวัน ไม่เอาจ้ะ
ซอยมาใกล้น้ำ ค่อยไหมคะ
มาตึงตั้มกูเอาน้ำไหมจ้า
เอาน้ำไหมจ้าเออ
งั้นถ้ากูเอาลงเลยนะที่จีบ
น้ำแกงตรงลู่ลู่ แต่ว่าร้อยน้ำกิน
อ่ากับใกล้น้ำกับพี่น้องเชิญเลยครับ ตำกี้มั้งนะน้อง
ก็ใกล้น้ำไปคน คนนี้โยกับพระสุเทพอ่ะ
โอ้ เห็นหายไปหลายวันนี่ไปอยู่กับพระสุเทพ
ครับ คนเต็มวัดหน่อย
อ๋อเต็มเรียกว่าตันประยุทธ์ปล่อยที่วัดปล่อยซอยป่าไม้ชานไปใช่บ้าน อย่างฉันกันไหมแม่ตีดู กูเดินตามหลังพระสุเทพผู้ไป ใจกินไปยืนบาทว่าเจ้าวัดเต็มตุกบาท ไอ้ร้อยนอกวีด โยกับพระเอิญได้ฉันนกกระจอกเตดโยพระสุเทพนกวีดเป็นโรคขึ้นพลูกู
คนก็ก็รอบปีหนุ่ยกับปลาไม่ใช่เหมือนมึงงานจบยากว่าป้าไม่สวดคืนเดียว
ไม่สวดแล้วจะเป็นงานศพได้ไงกูไม่เบียร์ละเศรษฐกิจปฏิองค์ปันโนตังได้ไหว
ให้ตำพืชได้สวด
กูเปิดเป็นสีดีเหรอ พอวันเย็นลูกหลานมานั่งไหว้ตู้ลำโพงกันเต็ม วะ กูป้าวนมากลุ่มกับเทลำโพงเจ้น้อยตากับเตียงนะ อย่าจับไม่ได้ขึ้นวันแต่ว่า
จอย
มันเป็นดุด ว่ามันกุดละกุดละกุดไม่จ้าล่าใช่ไหม โหลปีอะไร
นี่อ่ะโอ้ร้อย ตอนนี้พระสุเทพเป็นพระอันดับหนึ่งของภาคใต้
อ่าร้อยแก แต่แกติดดี
ติดร้อยเออ
พระบ้านเราบางทีติดแจ้
เจริญพร แต่พระสุเทพติดเพื่อพี่น้อง สวัสดีมวลมหาประชาโยม พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่าน มานั่งกันแบบนี้นึกถึงที่ราชดำเนินไหมครับ แปดเดือนที่เราไปอยู่กับลุงกำนัน อยู่กันนานจนผมบวช เราไปร่วมกับลายรัฐบาลไปอยู่กันแปดเดือนเราสำเร็จแล้วครับเราชนะแล้วครับ ตอนเราเริ่มประท้วงยางโลแปดสิบตอนนี้สี่สิบเราชนะแล้วพี่น้อง วาวานตุเตอ๋อ ซอยเอวังก็มีด้วยรางจะมาประนี โรคปีอะไร โอ้พระตุเตพอแกติดแน่นมันนำเต้าแกแล้ว แต่แกแล่มันพอไหวพอดวังนี้คนแกกวางกันนำไหลเลย โอ้นิ่มน้องแม่ทองเนื้อดีอย่าลืมลุมมานาพินี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านขวาอย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดิน ขบวนชวนไป บัดนี้บวชแล้วนะจ๊ะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีละบอกพี่ได้ไหมให้เฉลิมเดินตื่นฉันและตามแม่ขวัญใจ หยุดก่อนตื่นตามไว้เดี๋ยวติดรางตั้งยันยง พอได้ร่างกั้งแล้วจะไปแบบนี้ ป่าไหวน้อย อย่าแลแบบนี้นะคนดีคิ้วโค้ง ตอนนี้นายมาล้อมโลม อยู่แล้วเอวองค์ ถ้านายหนังติดราง ต้องอับปังเลิกวง ทีนี้แหละอนงจะทำยังไง ถ้าจับนายหนัง จับไปเลยแก้มขาวจับหน้าทงกับเบายาวไปขังก่อนเอาไว้ จับโทงกับยาวจับคดีอะไรจับก็ไปทำไมบอก มา จับไปทำไมแล้วคนดีบอกเถิดคนดีบอกพี่ตนะ จับคดีซอยเจ็ดไม่เสียตังค์แล้วแก้วตา หมอนวดแจ้งมาติดหลายคดีคอยละ คอยติดคอยแล่ละ รวยร่มใจนางใดๆในลาโอ้คราวยากู ดี ไอ้ไร
โอ้
สวัสดีค่ะป้าค่ะ ป้ามาเลยค่ะ หลังก่อนละค่ะ
เออ ดีดีเป็นแล้วมาพบกู ไอ้